การกวดขันให้ลูกไปโรงเรียนนั้นนอกจากจะทำให้เด็กได้วิชาความรู้แล้วยังเป็นการป้องกันเด็กไม่ให้เสียอีกด้วยเพราะเท่าที่ข้าพเจ้าได้สังเกตดูเมื่อไปทำหน้าที่อบรมบุคคลอันธพาลปรากฏว่าคนผู้น่าสงสารเหล่านั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กที่เกโรงเรียนไม่เอาใจใส่กับการเรียนหิ้วกระเป๋าหนังสือออกจากบ้านแล้วแทนที่จะไปโรงเรียนก็ไถลไปทางอื่นเสีย มาต่อกันหน้าที่ข้อที่สามนะครับของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็คือเอ่อให้ลูกได้รับการศึกษาเนาะข้อสามให้ลูกได้รับการศึกษาภารกิจข้อนี้มีความชัดอยู่แล้วคือความหมายว่าให้ลูกได้เล่าเรียนเพื่อจะได้มีวิชาความรู้ช่วยตัวเองต่อไปส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมคนจึงต้องเรียนและข้อเสนอแนะว่าควรให้ลูกเรียนวิชาประเภทใดข้อเหล่านี้ข้าพเจ้าได้บรรยายไว้แล้วในมงคลชีวิตภาคหนึ่งตอนที่ว่าด้วยพหุสัจจะและสิปปะถึงจะเขียนอีกก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นจะไม่คุ้มเวลาและหน้ากระดาษฉะนั้นจึงขอผ่านไปหากท่านผู้อ่านต้องการทราบพลิกกลับไปดูตอนที่กล่าวนั้นได้ก็คือถ้าเป็นเสียงอ่านมงคลสูตรที่ผมอ่านเนี่ยนะครับก็จะเป็น Ep ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ประมาณนี้นะครับเป็นมงคลชีวิตข้อที่เจ็ดที่แปดเนาะเรื่องของพหุสัจจะกับสิบปัญจะนะครับแต่ใครจะขอย้ำอีกนิดหน่อยว่าการกวดขันให้ลูกไปโรงเรียนนั้นนอกจากจะทำให้เด็กได้วิชาความรู้แล้วยังเป็นการป้องกันเด็กไม่ให้เสียอีกด้วยเพราะเท่าที่ข้าพเจ้าได้สังเกตดูเมื่อไปทำหน้าที่อบรมบุคคลอันธพาลปรากฏว่าคนผู้น่าสงสารเหล่านั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กที่เกโรงเรียนไม่เอาใจใส่กับการเรียนหิ้วกระเป๋าหนังสือออกจากบ้านแล้วแทนที่จะไปโรงเรียนก็ไถลไปทางอื่นเสีย อืมกว่าทางบ้านจะทราบเรื่องก็สายเสียแล้วแหมมันเหมือนผมตอนเด็กๆเลยนะครับนะออกจากบ้านไปแต่งตัวเหมือนไปเรียนจริงๆไปอยู่ไหนร้านเกมนะ <laughs> โชคดีที่ว่ากลับตัวได้ทันนะครับ เท่าที่สังเกตดูเด็กหนุ่มที่ถูกคุมตัวเหล่านั้นอายุมักจะไม่สัมพันธ์กับชั้นเรียนคือตัวโตแต่เรียนชั้นต่ำระยะเวลาที่หนีโรงเรียนนั่นแหละเป็นจุดที่ควรระวังเด็กบางคนพ่อแม่คิดจะกินแรงลูกเร็วเกินไปส่วนมากเป็นลูกของผู้มีฐานะไม่ค่อยดีนักความจำเป็นทางบ้านทำให้เด็กต้องทิ้งการเรียนและการทิ้งการเรียนนั้นมิใช่จะเสียผลทางความรู้เท่านั้นแต่เสียไปถึงความประพฤติด้วยนอกจากที่กล่าวแล้วยังมีอยู่พวกหนึ่งคือพวกที่บอกว่าสอบไล่ได้ชั้นสูงสูงมสามมหกแล้วแต่ความรู้อ่อนมากจนไม่น่าเชื่อว่าจะสำเร็จชั้นนั้นสอให้เห็นว่าเป็นเด็กเกโรงเรียนเหมือนกันแต่อาศัยอิทธิพลทางอื่นช่วยให้สอบไล่ได้ซึ่งก็เป็นผลเสียหายแก่เด็กเหมือนกันสมัยนี้ก็มีนะครับ ข้าพเจ้าใคร่จะเรียนแก่ท่านผู้เป็นมารดาบิดาว่าสมัยนี้ควรจะได้ติดตามสอดส่องลูกของท่านให้กระชั้นชิดยิ่งขึ้นควรจะได้ติดต่อทางโรงเรียนอยู่เสมอขอทราบเวลาเรียนและผลการเรียนรวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆที่เด็กอ้างว่าทางโรงเรียนเรียกร้องอีกด้วยไม่เช่นนั้นอาจต้องร้องไห้เสียน้ำตาทีหลัง เฮ้ย คือนี่มันหกสิบปีแล้วนะปัญหาเด็กแบบประมาณนี้นะเด็กเอ่อคอร์รัปชันพ่อแม่เนี่ยนะยังมีแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ก็ก็แปลกดีเนาะ ที่น่าวิตกที่สุดคือนักเรียนที่พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดส่งลูกมาเรียนในกรุงเทพและขาดผู้ดูแลที่เป็นญาติหรือเพื่อนฝูงที่ไว้วางใจได้ควรจะได้เป็นห่วงลูกให้มากยิ่งขึ้นหอพักต่างๆนั้นหากไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรให้เด็กอยู่เว้นแต่เด็กของท่านมีนิสัยใจคอดีเยี่ยมจริงๆข้าพเจ้าเคยหมกมุ่นกับงานหอพักติดต่อกันถึงสี่ปีการหอพักเป็นอย่างไรก็พอจะทราบและได้ให้การแนะนำแก่ผู้คุ้นเคยอย่างนี้มานานแล้วโปรดอย่าลืมว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงเมืองหลวงนั้นหมิ่นเหม่จะเป็นเมืองลวงเหลือเกินหากตัวหอหีบหล่นไปตัวเดียวเท่านั้นคิดไว้เสมอว่าลูกของท่านกำลังอยู่ในเมืองหลวงหรืออยู่ในเมืองลวงกันแน่ นะครับก็แสดงว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นปัญหามาทุกยุคทุกสมัยเนาะไม่ใช่เฉพาะมาเป็นกันทุกๆวันนี้นะครับแล้วก็อันนี้อาจจะดูผมโอเวอร์ไปนิดนึงนะคือผมค่อนข้างใจหายนะอันนี้อันนี้พูดตามตรงนะครับค่อนข้างใจหายที่ว่า สมัยผมเนี่ยผมยังจำได้เลยนะตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัยก่อนที่จะออกมาจากโรงเรียนมหาลัยแล้วเข้ามาเป็นนักเรียนในสิบตำรวจเนี่ยนะ ผมจำได้เลยว่าหอพักรอบๆมหาลัยเนี่ยเป็นหอพักชายก็ชายหญิงก็หญิง นะแยกกันสัดส่วนชัดเจนแล้วหอพักที่เป็นชายหญิงอยู่ร่วมกันเขาไม่ให้นักศึกษาอยู่นะครับต้องเป็นคนที่ทำงานแล้วเนาะแต่ทุกวันนี้พอกลับไปแถวแถวมหาลัยที่ผมเคยอยู่เนี่ยหอพักเดี๋ยวนี้เป็นหอพักรวมหมดเลย คือมันเป็นเรื่องที่นะก็คือจะบอกว่าตามยุคตามสมัยไหมก็ได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอันตรายนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีสติยั้งคิดไม่มีอะไรเนี่ยมันนำมาซึ่งปัญหาหลายๆอย่างเนาะก็ ก็ทำใจเนาะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับก็ดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีแล้วกันนะครับก็ อี พี นี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับก็หวังว่าคงจะได้แง่คิดอะไรบางอย่างเนาะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกันกับข้อสี่ อี พี หน้านะครับเอ่อ เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ข้อที่สี่เรื่องของการจัดแจงลูกนะให้แต่งงานกับคนดีนะครับอันนี้อาจจะอาจจะมีแง่คิดอะไรบางอย่างนะแฝงไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะดูเป็นเรื่องหัวโบราณแต่ความจริงแล้วนะถ้าลองอ่านดูอาจจะไม่โบราณก็ได้ผมก็ยังจำไม่ได้นะว่าเนื้อหาที่เคยอ่านไปเป็นยังไงนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ